สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสุเหร่าสนามกลางลำนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูไพรวันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ในใบงานที่ 4 นะครับ เรื่องนะครับ การฝึกให้มีสติและสมาธินะครับ สติ หมายถึง ความระลึกได้ ความนึกขึ้นได้ ความไม่เผลอฉุกคิดขึ้นได้ การควบคุมจิตไว้ในกิจ ดูนะครับ หมายถึง อาการที่จิตนึกถึงสิ่งที่จะทำจะพูดได้ นึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดไว้แล้วได้ เป็นอาการที่จิตไม่หลงลืม ระงับยับยั้งใจได้ ไม่ให้เลินเล่อพลั้งเผลอ ป้องกันความเสียหายเบื้องต้น ยับยั้งชั่งใจ ไม่บุ่มบาม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความไม่ประมาทนะครับ สติ หมายถึง สรุปคือนะครับ สรุปของสติสติสรุปคือ ความระลึกได้ในสิ่งที่ทำ พูด และคิดทั้งที่เกิดขึ้นในอดีตและปัจจุบัน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความไม่ประมาทครับ สมาธิมาดูความหมาย หมายถึง การฝึกฝนทางจิต หลากหลายรูปแบบ ซึ่งเป้าหมายคือ ก่อให้เกิดการตระหนัก รู้ตนเอง และจิตสำนึกต่อการทำงาน ครับ การฝึกสมาธิเบื้องต้น การฝึกสมาธิเบื้องต้น คือการสงบนิ่งเป็นระยะเวลาหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกนะครับถ้านักเรียนคิดอะไรไม่ออก นักเรียนก็ลองหลับตา ดูนะครับแล้วก็ค่อยๆคิด มันก็จะมีสมาธิเองนะครับ การฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยกิจกรรมการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ นะครับ มาดูครับว่ามีอะไรบ้างการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติ ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆจะทำให้ปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับเช่น การขึ้นลงบันได ด้วยความระมัดระวังนะครับไม่หยอกล้อเล่นกัน ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายนะครับ หลายครั้งที่ครูเห็นนักเรียนนะครับวิ่งหยอกล้อกันเวลาลงบันไดไปทานอาหารเที่ยงนะครับ เรียกว่าการไม่มีสตินะครับหลายครั้งที่เกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่ รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็จะทำให้ ขาหักแขนหักนะครับเช่นหยอกล้อเล่นกันในขณะแถวอย่างนี้อย่างเพื่อน เตะมาที่เรา ยังไม่ได้ป้องกันอาจจะโดนแขนโดนอะไรทำให้แขนหักหรือแขนเดาะหรือล้มนะ ก็อยากให้นักเรียนนะครับมีสติไม่หยอกล้อเล่นกันนะครับ ต่อมาการฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่านการคิด การถามและการเขียนนะครับ การฝึกตนให้มีสมาธิ ในการทำสิ่งต่างๆ จะทำให้สามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะครับได้ผลงานที่ดีนักเรียนจึงควรฝึกตนเองให้มีสมาธิในการเรียนดังนี้นะครับ การฟัง ควรฟังอย่างตั้งใจนะครับเวลาครูสอนนักเรียนฟัง แล้วนักเรียนก็จะได้ความรู้นะครับถ้านักเรียนไม่ฟังเวลาครูถามนักเรียนก็ตอบไม่ได้นะครับ การอ่าน อ่านจับใจความสำคัญได้ถ้าใคร อ่านยังไม่ออกนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีสมาธิถ้าใครมีสมาธิก็จะอ่านออกนะครับ อ่านจับใจความได้ใน คำสั้นๆนะครับ ต่อมาการคิด คิดไตร่ตรองสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุผลนะครับ ถ้าเวลาครูพูดนักเรียนก็คิดตามนักเรียนก็จะเข้าใจในบทเรียนนะครับ แต่ถ้าเวลาที่ครูพูดแล้วนักเรียนพูดแทรกขึ้นมา ก็จะทำให้นักเรียนไม่เข้าใจในบทเรียนนั้นๆนะครับเวลาครูสั่งงานไป ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไปถามเพื่อน บางครั้งเพื่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวลาทำงานส่งมาก็ ไม่ค่อยถูกนะครับไป คนละอย่างเลยนะครับก็อยากให้นักเรียนคิดในสิ่งที่ครูพูดนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาการถาม ถามสิ่งที่มีประโยชน์นะครับเช่นครูสอน สังคมนักเรียนถ้าไม่เข้าใจ ก็ถามได้นะครับแต่ถ้านักเรียนไม่เล่นไม่ดื้อ ก็นักเรียนจะเข้าใจนะครับ ต่อมา การเขียน เขียนด้วยความตั้งใจเพื่อช่วย ในการจดจำสิ่งต่างๆนะครับสมองของคนเราเนี่ยไม่สามารถจะจดจำเรื่องต่างๆได้หมดนะครับก็ต้องมีการจดบันทึกบ้างนะครับอย่างเช่นครูสอนไป ประมาณ20นาทีครูก็จะบอกว่าเอาสมุดขึ้นมาจดบันทึกไว้ในหัวข้อที่สำคัญเพื่อเอาไปอ่านเป็นการบ้านนะครับ ต่อมาการทำสมาธิโดยทั่วไปมักเป็นการฝึกหัดส่วนบุคคลยกเว้นในบางกรณีเช่นนะครับ เราเป็นนักเรียนเป็นอิสลามนะครับก็ไม่ต้องสวดมนต์เช่นการสวดมนต์ ถ้าพุทธก็จะสวดมนต์นะครับผู้ฝึกสมาธิส่วนใหญ่มักจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับอาจเป็นลมหายใจการเพ่งวัตถุต่างๆหรือแม้แต่การจดจ่อกับกิจกรรมที่ทำนะครับ การทำสมาธิมีอะไรบ้างครับ มักเกี่ยวกับการปลูกฝังความรู้สึกหรือความเชื่อมั่น ภายในอาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายหรืออาจจะหมายถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับ การมีจิตใจที่เข้มแข็งรู้จักไตร่ตรองความคิดให้ถูกต้อง การทำสมาธินี่ก็มีประโยชน์การมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับให้รู้ว่าเรื่องนี้จริงไม่จริงมีสมาธิไม่รู้จักไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะครับยิ่ง โลกปัจจุบันนี้เป็นโลกของโซเชียลนะครับเราต้อง รู้ว่าต้องมีวิจารณญาณนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนไม่จริงนะครับต้องไตร่ตรอง การมีสมาธิสรุปนะครับสรุปของการมีสมาธิ คือ ความตั้งใจ มั่นแห่งจิตนะครับหรือการที่จิตจดจ่ออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานๆโดยไม่คิดฟุ้งซ่านนะครับ ประโยชน์ของการมีสติและ สมาธินะครับมีอะไรบ้างครับ ทำให้เป็นคนรอบคอบนะครับ เป็นผู้ไม่ประมาทอย่างที่ครูว่านะครับไม่ประมาทเวลาขึ้นลงบันไดอย่าประมาทนะครับ เวลาวิ่งเล่นหยอกกันกับเพื่อนก็อย่าประมาทเวลาปั่นจักรยานอยู่ที่บ้านนักเรียนก็อย่าประมาทนะครับให้มองดูรถข้างๆข้างหน้าข้างหลังด้วยนะครับ 3. รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองและแสดงออกอย่างระมัดระวังควบคุมอารมณ์ของตนเองยังไงครับเวลาเพื่อนมาหยอกล้อเรา ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ก็ไม่ โต้กลับคืนนะครับก็เราก็นิ่งๆหรือเดินหนีออกห่างไปนะครับเพื่อลดการ มีเรื่องนะครับ 4. จิตใจหนักแน่นมั่นคง จิตใจหนักแน่นมั่นคงก็คือ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับไต่ตองก่อน 5รู้ตัวว่ากำลังทำอะไร เช่นเราไปตลาดนะครับที่วัดสามงามหรือไปที่ไหนก็ตามมีรถวิ่งเยอะๆให้เรารู้ตัวว่าเรากำลังจะข้ามถนนนะครับให้มองซ้ายมองขวาก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามองแค่ข้างเดียวแล้วก็วิ่งเลยนะครับต้องรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรนะครับการมีสติและสมาธิต้องรู้ตัวนะครับถ้าเหม่อลอย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับไม่ว่าจะอะไรก็ช่างขับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามถนนเดินหรือกำลังหั่นผลไม้อย่างนี้นะครับถ้ามือลอยไม่รู้ตัวเองก็จะทำให้มีดบาดมือได้นะครับ ต่อมา 6มีสมาธิในการเรียนเห็นไหมครับสมาธิในการเรียนก็คือขณะที่ครูสอนก็ตั้งใจเรียนมองไปที่กระดานหรือมองไปที่หน้าจอที่ครูสายสไลด์ให้ดูนะครับไม่ใช่หยอกล้อเล่นกันถ้าหยอกล้อเล่นกันแล้ว ในห้องก็จะไม่มีสมาธินะครับจะทำให้ เล่นกันทั้งห้องเลยนะครับ 7เรียนรู้ได้เร็ว ถ้ามีสมาธิเรียนรู้ได้เร็วจริงๆครับ เช่นวิชาคณิตศาสตร์ถ้าใครมีสติและสมาธิเนี่ยถ้าครูบอกว่า5บวก5เป็นเท่าไหร่นั่นเลยก็จะ ชู2นิ้วขึ้นมา2ข้างผมก็จะบอกว่า10ได้โดยตรงเลยนะครับได้เร็วครับ ต่อมา 8จิตสงบ ถ้าเรามีสติและสมาธิแล้วจิตเราก็จะสงบนะครับไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดไปนู่นไปนี่นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในใบงานที่ 5 นะครับขอขอบคุณครับผม